จะตัดใบเตยไปส่งใครครับ
ไปส่งร้านน้ำเต้าหู้ค่ะ
ส่งร้านน้ำเต้าหู้ได้เขาสั่งวันละเท่าไหร่ครับ
วันเว้นวันค่ะวันละยี่สิบบาท
โอ้โห จะเก็บตังค์ไว้สร้างเนื้อสร้างตัวเหรอครับยี่สิบบาท
ค่ะ
ใบเตยเป็นดงเลยนะครับ
ค่ะ ฝีมือแม่ค่ะ
<laughs> ไม่มีฝีมือเราเลยใช่ไหมครับ
ไม่มีเลยค่ะ
แล้ววันนี้ทำไมต้องมาตัดเองล่ะครับเนี่ย
แม่ไม่อยู่แม่ไปหาหมอ
<laughs> ถ้าแม่อยู่จะตัดไหมครับเนี่ย
ไม่ได้ตัดค่ะ
<laughs> งั้นก็งั้นก็ภารกิจเฉพาะเฉพาะเลยสิครับเนี่ยเฉพาะวันเลยสิ
ใช่ค่ะ
มีหน้าท่าไม่ให้เลย มันต้องเลือกขนาดนั้นเลยเหรอครับใบเตยอ่ะ
ใช่แล้ว ใบเตยมันโตไม่ทันอ่ะ มีแต่ต้นเล็กๆอ่ะ ต้นอ่อนๆอยู่เลย
แต่ก็เขียวดีเนาะ
ใช่ค่ะ เขียว ที่ที่บ้านย่าจะนะหูใบใหญ่มาก เขียวมาก
อืม
เป็นดงเลยเหมือนกัน
เดี๋ยวต้องขยายเพิ่มเนาะ
ใช่แล้วต้องขยายเพิ่มค่ะ
เห็นเขาว่าสั่งทุกวันเนี่ยเจ๊
ก็จะมีอีกเจ้าหนึ่งค่ะที่จะสั่งที่จะสั่งแม่ทุกวันแต่ว่าแม่กลัวว่าใบเตยจะโตไม่ทันส่งเจ้าประจำก็เลยยังไม่รับปาก
ใบเตยสักสองไร่ไหม
โหเจ๋งเลยค่ะ
อืมวันไม่ต้องทำอะไรพี่ว่า
ใช่แล้ว
ก็ตัดใบเตยส่งอย่างเดียว
อืมขายได้จริงนะ
ก็ก็จริงอะสิ
โอ้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้ยเฮ้ย ต้องไปดูตรงนี้มันไม่โต มันอ่อนๆไม่รู้แล้วว่ามันไม่ใช่
อันนั้นยะขนแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ใบเตย อืมเขาไม่เอายะขนฝีมือพี่นะสะพานอ่ะ
จริงเหรอคะ
ใช่แล้วโอ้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 ใช้เวลาประมาณสิบห้านาที
กับการแบกไม้สามท่อนเนี่ยนะมาวาง
โอ้โหลองสักท่อนไหมล่ะ
จิ๊บจิ๊บน่ะ
ยิ่งตัวเล็กๆอยู่
ใครตัวเล็ก
พี่ยังไม่พออีกเหรอ
ไม่ยังไม่พอค่ะ ต้องทำเป็นสี่กรัม แต่จริงๆอะตั้งใจจะตัดเผื่อของวันพฤหัสเลยจะได้ไม่ต้องมาตัด แต่ว่าเดี๋ยวมันต้องดูก่อนเพราะว่ามันมีแต่ต้นไม่ค่อยใหญ่มากก็เลยไม่อยากตัดอะมันอ่อนอะ
ระวังงูเขียว
โอ้ยแล้วจะพูดทำไมอะ
ก็พูดให้ระวังไง
โอ้ย
เพราะส่วนมากเวลาพูดจะจะเจอด้วยสิ
โอ๊ย
ก็จะได้รีบๆตัด
ไม่ตัดแล้วอะ
<laughs> งูเขียวหางไหมชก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  <laughs>
ก็ตัดให้แล้ว
แล้วแล้วครบไหมเนี่ย
ครบแล้ว
อ้าวอะไรวะเจองูเขียวครบเลยเว้ยเฮ้ย เออดีเว้ย
ก็คิดว่าก็จะตัดเผื่อ
ตรงนั้นอ่ะเคยมีงูจงอางทำอยู่ด้วยนั้นอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ย
ไม่ช่วยแล้วยังแกล้งอีกอ่ะ
เอ้าเนี่ยช่วยถ้าเกิดไม่พูดอย่างเงี้ยไม่เสร็จนะเนี่ย พอบอกว่างูเขียวกับงูงูจงอางเสร็จเลยอ่ะ สุดยอดมาละ
อืม
นี่เธอเอาให้มันเอาอะไรปูให้มันดีหน่อย
ไม่ใช่จะต้องเอาไปล้างก่อน
เออก็นั่นแหละมันก็ต้องปูให้มันดี
ถูกแล้ว ก็เดี๋ยวหอบไปไง
เดี๋ยวไม่ผ่านการตรวจ
ไม่จะไม่ผ่าน คิว ซี ทำเองอะ
เดี๋ยวไปล้างทีนะ
ใช่ค่ะต้องเอาไปแช่น้ำล้างแล้วเราก็
อืมขอแช่น้ำล้างด้วย
เอาไปมัดเอาไปกำ
จัดไปโอเค
เอ้ย ต่อไปแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เอาไปส่งที่ตลาด
จัดไป เดี๋ยวให้เกลี้ยงเชียว
ต้องทำแบบนี้ก่อน
อ๋อมีขั้นตอนนี้
ใช่แล้ว ก็ เอาน้ำ
ต้องถึงขนาดเอาแอลกอฮอล์มาเช็ดใบเลยไหม
อ๋อไม่ต้องค่ะ
ไม่ต้องใช่ไหม จะได้ฆ่าเชื้อโรคไงไม่ดีอ่ะ
ของเขาดีสะอาด แช่น้ำไว้ก่อนนะ ว่าจะมัดไว้เลยเดี๋ยวกลัวตอนเช้าจะไม่ทันอะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ